สวัสดีทุกคน วันนี้อยู่กับพี่ใบอีกแล้วค่ะ วันนี้ใบจะพาทุกคนไปสุ่มนี่เลย ชุดแสงเหนือทมิฬ ทุกคนดูดิ โคตรเท่โคตรสวยเลย รูปแบบกิจกรรมเนี่ยก็มาในรูปแบบ token tower นะคะ ต้องสุ่มให้ได้โทเค็นตามขั้นบันได ส่วนของรางวัลเนี่ยก็สวยๆเท่ๆแบบนี้แบบนี้เลยไดๆคือพี่ใบชอบสีมาก ทุกคนดูดิ สีผสมกันโคตรสวยอะแล้วทุกคนดูนอกจากนี้ก็มีสิทธิพิเศษอื่นๆด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นท่าเปิดตัว ท่าคู่ ท่าแปลงร่างแล้วก็การ์ดด้วยค่ะ ทุกคนดูดิโคตรเจ๋งเลยอะดูการ์ดก็สวยสวยแบบนี้ของมันต้องมีแล้วปะของรางวัลแต่ละอย่างโคตรคุ้มอะและที่สำคัญที่สุดเลยนะทุกคนนี่เลย เลขอันดับพิเศษ ไปดูกันสิว่าพี่ใบจะสุ่มได้เลขที่เท่าไหร่ เพชรเริ่มต้นพี่ใบอยู่ที่หนึ่งล้านสามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบนะคะว้าอะไรอะโทเค็นออกรอบแรกเลยโคตรตึงโอ้ยดวงมาว่ะโอ้ยทุกคนโทเค็นที่สองออกแล้วว้าวันนี้ใบดวงดี <laughs> ถือว่าออกง่ายอยู่นะ ไม่น่าจะเกลือรอบเนี้ย แล้วทุกคนดูโทเค็นที่สามแกจะบอกว่าออกง่ายมาก ต้องไม่พลาดแล้วปะ คือแล้วของแต่ละอย่างก็โคตรคุ้มอะแบบนี้น้องๆต้องจัดกันแล้วนะ แล้วดูโทเค็นที่สี่ค่ะทุกคน แล้วก็โทเค็นที่ห้า <laughs> ส่วนเลขลำดับของพี่ใบนั้นอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ว้าว เลขสวยอยู่นะเนี่ยโคตรจึงโคตรปัง <laughs> จะบอกว่าวันนี้พอใจไม่เกลือน แล้วน้องๆล่ะคะ ใครที่สุ่มแล้วได้ลำดับที่เท่าไหร่กันบ้าง แล้วหมดกี่เพชรเอ่ย ส่วนพี่ใบนะคะ รอบนี้พี่ใบหมดแค่ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง เพชรเอง โคตรตึงเลย